ยังไงอะ โอ้เขา มีอยู่ป้าอยู่คนนึงอะ
สวัสดีครับหนุ่มโอ๋ชาแนลนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ถ้
เขาก็ประสบปัญหา เขาก็สร้างโบสถ์ให้เป็นเจ้าภาพบุคคลเดียวนะ
ำวัด องจุนะครับ วัดป่าองจุเป็น
สร้างกุฏิให้หลวงพ่อใหม่สร้างเรือนรับรองให้หลวงพ่ออีกอย่างหนึ่งนะ
เป็นพระที่อยู่ในถ้ำนะครับ
ประมาณยี่สิบล้านนะเขาไม่ให้ใครช่วยคนนะป้าป้าแก
ท่านนี้จะมีค้างคาวเยอะเลยนะฮะ
โอ้เขามีตังค์เยอะเนาะ
ที่เขาประสบปัญหาแล้วเขามาขอพรหลวงพ่อแล้วเขาได้ความ
ค้างคาว ขี้ค้างคาวเยอะเลยนะครับ
พ่อดู
อืม
เขาเป็นเศรษฐี
แต่ก็จะมีคนมาทำความสะอาด
เขาเป็นไม่ใช่ค้าที่ดินนะอยู่ระยองอ่ะ
อืม พอแล้วถ้าเข้าไปข้างใน
วันนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านองจุนะครับ
ไม่มีครับไม่มี กัน
ได้ให้เกียรติเป็น
ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็น
วิทยากรนำเที่ยวนะฮะ
ไอ้ หินงอกหินย้อยที่ยังเป็นอยู่ ที่ยังเกิดอยู่
อ๋อนี่คือกำลังเกิดใหม่ใช่ไหมคะ
อ่านี่เกิดมา
อ๋อนี่เกิดใหม่
นี่เกิดมา
แปลกอะหนูไม่เคยเห็นน่ะ
ก็น้ำมันหยดลงมานะไอ้ข้างบนมันย้อยลงมาไอ้นี่มันงอกเนี่ยขาวๆเนี่ยมันกำลังงอกเนี่ยงอก
อืม อ๋
เอางอก
ขึ้นเรื่อยเนี่ย
อ
งอกงอก
ถ้าอาจารย์สังเกตดูมันก็จะเป็นชั้นเนี่ยเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่อันนี้หลายปีแล้วนะ
ค่ะ
งอกเหมือนเห็ดเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่เนี่ย
แล้วพออันนี้คือเป็นเป็นหินเลยเหรอคะ
ถ้ามัน ถ้ามัน อ่าเป็นหินถ้าถ้ามันนานไปเป็นร้อยเป็นพันปีมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มันผุด
อืม
ก็คือ ไอ้ข้างบนอ่ะมันตรงเนี้ยมันจะมีน้ำหยดอยู่ไงครับน้ำมันยังหยดอยู่มันหยดลงมาแล้วน้ำเนี่ยมันมีแร่ธาตุมันมีหินปูนอ่ะมันก็จะมาสะสมอยู่ข้างล่าง
ค่ะ เย็นนะเนี่ยเย็นเย็น
อืม
แต่มันก็แข็งนะ
แข็งแข็งมันเป็นหิน
อ๋ออันนี้ขึ้นมาเองใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่ครับขึ้นมาเอง
มันหยดน้ำหยดลงมาจากข้างบน
อ๋อก็เลยขึ้นมาจาก
น้ำหยดลงมาจากข้างบนนะครับเนี่ย
อันนี้หินย้อยอันนี้หินงอก
เห็นย้อยลงมา
เย็นมาจับดูเย็นมาก
พอย้อยลงมามันก็จะมาลงตรงนี้นะครับ
ก็อยู่แค่นี้รู้เลยว่าเข้ามาเอง
อันนี้อันนี้ อันนี้ยังพอจับได้แต่ข้างบนห้ามจับนะพอจับกดหยุด
อันนี้ประมาณกี่กี่กี่ปีแล้วครับนี่
อันนี้ถ้าถ้าให้ผมดูจากตรงที่ขาวๆที่ขึ้นมาใหม่อ่ะ
หยุดคืออะไร อ้าวมือเราร้อนเนาะ
อันเนี้ย มันมามันมาหยดตรงเจอก้อนหินพอดีแล้วมันก็งอกโผล่ขึ้นมาจากก้อนหินอันเนี้ยผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าปีเนี่ยที่เป็นชั้นๆเนี่ยหนึ่ง
หินย้อย
อืม
สองสามสี่ห้า
อ่ะห้ามจับคือเขาจะหยุดหยุดเลยตามธรรมชาติ
ประมาณห้าปี
เนี่ยที่เป็นยังยังเป็นเป็นอยู่
ครับ
อืม
อันเนี้ยเกิดเกิดทั้งหมดเลยเนี่ยครับอันเนี้ย ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเลยที่หลังองค์หลวงพ่อเนี่ยทั้งหมดเลยครับเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย
ระยะเวลาเนาะ
ก็ถ่ายรูป
ครับ
คงเป็นพันพันปีอะ
น่าจะเกินครับแต่ว่าพระเนี่ย เจ้าเมืองศรีสวัสดิ์สมัยก่อนนะที่ว่างเว้นจากข้าศึกสงครามเพราะเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นทาง สงครามเก้าทัพก็เดินเส้นทางนี้
อืม
ผ่านเส้นทางเนี่ยไปลาดย่าน
อ่า
ที่ลาดย่านก็คือทุ่งทุ่งที่
อืม อ๋อที่เขาเขียนว่าสุสานเก้าทับอะไร
สงครามเก้าทัพ สงครามเก้าทัพครับนั่นแหละครับ เส้นทางเข้ามา เพราะมันมีรูปถ่าย
อันนี้ยังเป็นยังเป็น
รูปถ่ายแล้วก็คนเล่าต่อๆกันมาส่วนอันเนี้ยมันเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะเขาจะเอาเขาจะให้คนที่เขาเรียกว่าฤาษี
อ๋อ
แกะสลักเป็นพระแล้วเอามาบูชาเอามาถวาย
อ๋อถวายกัน
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันหาคนแกะไม่ได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ และไอ้พระที่อยู่ข้างล่างๆเนี่ยหายหมด
โอ้คนขโมยเหรอคะหรือไง
น่าจะคนขโมยอ่ะ เพราะมันไม่มีคนเฝ้า เนี่ย ถ้าข้างบนเนี่ยเอาขึ้นไม่ถึงเนี่ยอาจารย์มาดูข้างหลังเนี่ยจะเห็นชัดเจนเนี่ยนะ
มีพระอยู่
พระอยู่ข้างบนนะครับ
อ๋อ
เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เป็นไม้นะ
ไอ้นั่นเป็นไม้ คือเขาจะทำไม้ไผ่นะทำเป็นนั่งร้านขึ้นไปยังไงเห็นไหมยังมีร่องรอยอยู่นะ
ครับ
เอาพระขึ้นไปบูชาไว้ข้างบนนะ
เราขึ้นไปยังไงอ่ะ
ก็ใช้ไม้ไผ่ทำนั่งร้านนะ
อ๋อ
ไต่ขึ้นไปนะครับ
ทีนี้พระพระก็จะถูกฝังไว้อย่างนั้นเลย
ค่ะ
ตั้งไว้เฉยๆครับ
เพราะ
อันนี้เป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับเนี่ย
อ๋อ
พระพุทธรูปเนี่ย เป็นร้อยร้อยปีแล้ว
ก็ก็ยังไม่ถูกฝังด้วยด้วยน้ำหยดเนาะ
อ่ามันไม่มีไม่มีไม่น้ำไม่หยด
น้ำไม่หยด
เขาก็จะไปตั้งไว้ตรงชะง่อนที่เป็นหินงอกที่งอกออกมา ก็เป็นมีส่วนหนึ่งที่เอาลงไว้ข้างล่างที่มันใหญ่เนี่ยครับแต่เขาทาสีทองทับไว้หมด นี่ตรงนี้ครับ
เป็นเป็นพญาไม้ใช่ไหมครับ
อ่าเป็นไม้ที่เป็นเขาเรียกว่าไม้พญาไม้ อย่างเงี้ยไม้ไม้ต้นนะครับ
เขาเขาห้ามทำอาหาร
คือไม้ทั้งต้น ส่วนส่วนถ้านอนนี่ทำไม อันนี้ผมยังได้มีโอกาสได้บรรจุ ไอ้ พวก เงินทองใส่ในหัวใจพระพุทธ คนเขามาทำใหม่เนี่ย อันนี้อันนี้ของเก่าเนี่ยของเก่าดั้งเดิมแล้วแหละ คำนวณไม่ได้ว่าอายุกี่ร้อยปีกี่สิบปี
แป้งที่เขา
เสาตรงนี้
อันนี้มันเป็นเสาสัญลักษณ์ของชนเผ่า เขาเรียกว่าเสาหงส์ธงตะขาบ ก็คือกะเหรี่ยงเนี่ยเหมือนว่าคือเชื้อสายมาจากพวกมอญ
ค่ะ
ถ้าอาจารย์ไปดูวัดมอญข้างล่างนะแถวปทุมแถวนนท์นะจะมีเสาหงส์ธงตะขาบนี่แหละ
อืม
ออกมาจากเชื้อสายเดียวกัน
เชื้อสายมอญอะไร
อ่าเชื้อสายมอญ ส่วนอันเนี้ยถ้าทางเหนือนะเขาเรียกว่าตุงแต่ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าจักรโว เนี่ย จักรโวก็คือ แปลเป็นบันไดสวรรค์
อืม
คนจะทำ ใช้ใช้ทออ่ะใช้กี่เอวอ่ะกี่กะเหรี่ยงเนี่ยทอ แล้วก็พอเข้าพรรษาก็จะแห่กันขึ้นมามาปักไว้เอามาบูชาพระ
อืม
เพื่อ จุดประสงค์ก็คือตายจะมีบันไดตายขึ้นสวรรค์ อันนี้ก็คือเขาจะทำทุกปี ถ้าทำเป็นบูชาหลวงพ่อก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะแห่กันขึ้นมาแบบอย่างนี้ก็หลายบ้านนะ แล้วเขาก็ต้องเอามาต่อกันไอ้คนนี้ต่อช่วงนี้ไอ้คนนี้ต่อช่วงนี้ไอ้คนนี้ต่อช่วงนี้ ก็ทอคนเดียวไม่เสร็จ แล้วก็ใส่ แห่กันขึ้นมา อย่างเงี้ย น่าอย่างนั้นอ่ะ อันนั้นใช้เวลาทอเป็นเดือน
อันนี้น้ำน้ำเข้าไหมครับเนี่ยเวลาฝนตก
น้ำน้ำก็จะมันเป็นน้ำเนี่ยมาจากทางเนี้ยก็ทำร่องน้ำทำอะไรไว้เนี่ย แล้วก็ หน้าฝนก็จะมีปัญหา สมัยก่อนนะตรงหน้าองค์หลวงพ่อเนี่ยไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้น้ำมันหยดมันไหลลงมานะต้องโอ่งมาลอง ส่วนโอ่งเนี่ย ก็คือเป็นโอ่ง ทางกรมศิลป์ขึ้นมาดูแล้วเขาบอกว่าเป็นโอ่งในสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วมันก็มีภาพถ่ายที่อยู่ใน คณะสังคมประวัติศาสตร์ที่ราชภัฏกาญเป็นข้าราชบริพาร เชื้อพระวงศ์ เขาเขาสันนิษฐานว่าเป็นสมัยรัชกาลที่ห้าเขาจากที่โอ่งแล้วก็ผู้นำกะเหรี่ยงถ่ายรูปตรงกลางและตรงเนี้ยถ่ายรูป
ค่ะ
อืม
ตรงเนี้ยอยู่ในหนังสือ
อืม
แต่แต่โอ่งเนี่ยมันเป็นโอ่งสมัยรัชกาลที่ห้าแต่ทีเนี้ยเขาเอามารองรับตรงเนี้ยมันจะมีน้ำหยด มันหยดทั้งปีผมมาก็ยังหยดที่ไม่หยดทั้งปีมาประมาณสิบปีมานี้แหละ
ค่ะ อืม
เพราะว่าป่าไม้มันถูกทำลาย น้ำมันก็เลยไม่มีมันจะหยดแต่ตอนฝนตก
ค่ะ
แล้วทีนี้ชาวบ้านเนี่ยก็คือมันก็ไม่ใช่ชาวบ้านนะก็คนทั่วไปนี่แหละเขาก็เขาก็คิดว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาแต่เขาก็ทำพิธีนะเขาก็ว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ห้ามผู้หญิงแตะ แต่พอน้ำจะแห้งเนี่ยเขาต้องเอาน้ำมาเติม เขาบอกว่าถ้าน้ำโอ่งแห้งเมื่อไหร่ก็จะเดือดร้อนทำมาหากินไม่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 ดี
ค่ะ
ต้องให้มีน้ำในโอ่งเนี่ยหล่อเลี้ยงไปตลอดก็จะได้พืชผลทำมาหากินได้สะดวก
ได้น้ำแล้วใช่ไหม
ยัง
อย่างเงี้ย น้ำในโอ่งเนี่ย เขาก็จะมาตักเอาไปใส่โอ่งไว้ดื่มกิน
ค่ะ
หรือเอามาล้างหน้านวดแขนนวดขา ที่ปวดเมื่อยอ่ะ
อืม
คนมาเขาก็เอามาล้างหน้าประพรมหัวอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เราเอาสักหน่อยไหมคนละขวด
อ่ะเดี๋ยวผม ตักให้
เออเออพี่ไม่เอา
ขวดนี้
นี่ไงที่ท่านรอ
อืม
ที่ที่เหลือเลย
อืมเอาไม่เอา
พี่เอสก็จะได้หายเมื่อยไงไม่ต้องหยุดงาน
ดื่มก็ได้ น้ำสะอาดครับ แต่ว่านั่นแหละ ผมไม่ใส่แว่นไม่ไม่ชัดเจน โอ้มีเรื่องเล่าช่วง ผมพูดแล้วก็ขนลุกผมก็มาเจอ
เอ๊ะนี่ที่เดียวกับที่ว่าพญานาคที่ดังๆนั่นนะป่ะ
อ่าคนที่เขาเขาเรียกว่าเขามีองค์ปู่นะ
ใช่ไหม
ที่ เป็นจิตอาสาที่มานะ
อืม
ผมก็รู้จากเขานั่นแหละ เขาสัมผัสได้
อืม
เขาก็บอกว่า ถ้าทางนู้นนะเป็นพระเจ้าแผ่นดินทางนี้ก็เป็นพวกเชื้อพระวงศ์เป็น เป็นโอรส มี ผมก็เคยฝันเห็น
ที่เนี่ยนะ
ครับ ใครโทร แล้วก็จะมีพระธุดงค์พระอยู่รูปหนึ่งอยู่ที่สุพรรณนะ นิมิตเห็นไอ้เนี่ยเป็นถ้ำ แล้วก็จะมีลูกแก้วลูกใหญ่ลอยอยู่เหนือถ้ำอ่ะนะ
แนทเอาไหมแนท
แล้วก็ หาไปทั่วประเทศถ้าเคยไปแล้วก็ไม่เคยเจอแล้วพอเออพอดีลูกศิษย์ท่านน่ะ มาบรรจุอยู่ที่นี่แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ไปเล่าให้ท่านฟังท่านก็มาเห็นท่านก็โอ้โหเนี่ยในนิมิตที่เห็นเลย ท่านบอกว่าเป็นนิมิตที่เห็นเลยในฝันทั้งที่ไม่เคยมาเลยนะ เห็นว่ามีถ้ำ
โอเค
ถ้ำโถงใหญ่มีพระองค์ใหญ่แล้วก็มีลูกแก้วลอยอยู่เหนือถ้
อย่าไปอย่าไปปนกับน้ำกินนะ
อืม ที่เนี่ยนะ
ำก็ในนิมิตน่ะที่ท่านเห็นท่านพูดอย่างนี้นะ
ถือได้ไหมเอานี่มาให้พี่
แต่ท่านก็ไปที่ไหนที่มีถ้ำมีพระอยู่ท่านก็ไปแต่ท่านว่าไม่ไม่ใช่ในเหมือนในที่ฝันเห็น
ขอบคุณ
พอท่านมาที่เนี่ย ก็คือลูกศิษย์ท่านนั่นแหละ สอบบรรจุได้แล้วก็มาบรรจุที่นี่แล้วก็ขึ้นมาไหว้ แล้วก็กลับไปไปเล่าให้ฟังแล้วพอนั่นก็เลยรับท่านมา ท่านก็ขึ้นมาดูท่านก็บอกว่าโอ้ใช่เลยเนี่ยในในฝันที่เห็น โอ้ต้องมาทำพิธีกันยกใหญ่ จิตอาสาที่มาพวกนั้นอะ นอนไม่ได้เป็นปีอะงูเข้าบ้านทุกวัน
อืม โอ้ย
ก็ต้องมาทำให้แล้วถึงจะอยู่อยู่ได้อะ เพราะไม่มีใครสื่อได้ไง
น้ำน้ำนี่เราต้องเอามาเติมใช่ไหม
คือถ้าฝนไม่ตกเขาก็เอาเอาน้ำดื่มแล้วเนี่ยมาเติม
ครับ ไม่น้ำแล้วน้ำปกติน้ำมันเข้าไหม
โอ้สมัยก่อนผมมานะมันก็หยดลงตรงโอ่งนี่พอดีแหละแล้วก็เต็มปริ่มอยู่เนี่ยอยู่ทั้งปีไม่มีล้นเลยนะแปลกแปลกตรงที่ว่าเขาถึงบอกว่าองค์จุนะ
อ่า
อันนี้ก็มาจากชื่อนี้
อื
ถ้ำองค์จุ
เหมือนกัน ครับ
อ๋อถ้ำองจู
ช่วยถือไปก่อน เราก็กำลังคิดอยู่ทำไมถึงชื่อถ้ำองค์จุ
อ่าอ่าอ๋อนี่คือเป็น
อ๋อ
นี่ผมเห็นกับตาจริงๆนะ
ที่มา
แปลว่า
น้ำเนี่ยเต็มปริ่มอยู่นี่แหละไม่ล้นแล้วก็หยดอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคือถ้ามันถ้าน้ำหยดอยู่เนี่ยเราเดินขึ้นมาถึงเจดีย์หน้าถ้ำเนี่ยเราจะได้ยินเสียงแล้วเหมือนเราดีดดีดกีตาร์ดีดแล้วมันจะติ้งติ้งติ้งอยู่อย่างนี้แหละสม่ำเสมออยู่นี่แหละ
ติ้ง ติ้ง
ถึงฝนตกหนักแรงๆก็ไม่ไหลโจ๊กเหมือนสมัยนี้ สมัยนี้ก็ฝนตกหนักๆก็หยุดอยู่สามสี่วันแล้วก็หาย
แล้วใครเป็นคนเอาน้ำมาเติมให้คะพอ
ก็หลวงพ่อหลวงพ่อใช้คนมาคอยมาดู แล้วก็คนที่เขาศรัทธาเขาก็จะทำบุญไงซื้อน้ำมาเติม
พอแล้ว ขอเอามาดื่มเลย
อืม
ขอสักครึ่งแก้ว
เป็นไร
ใส่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ถ้าผู้หญิงดื่มได้ไหมตรงนี้ดื่มได้ไหมไม่ได้
ได้ได้หมดแหละครับ
ได้ไหม
ได้ ดื่มได้หมดแหละแต่ว่าเขาห้ามผู้หญิงเข้ามาตักอย่างเดียว
อ๋อก็นั่น ดื่มเหรอ
พอคะที่จริงอะโอ่งอะจะใบเล็กกว่านี้ไหมแล้วนี่คือคือเหมือนกับว่า
โอ้ก็ดูว่าไอ้เนี่ยที่ที่มันงอก
หินปูน
ที่ที่งอกนี่คือเป็นเป็นหินที่งอกขึ้นมาปกปกโอ่งใช่ไหม
มา ใช่ครับ
ต้องต้องดื่มให้หมดนะป้าหน่อย
หมดเลยเหรอคะ
แบ่งกันได้ครับ
ถาม
โอ้ต้อง
รสชาติจะเป็นแบบแบบเย็นๆตอนตอนตอนอึกแรกนะฮะมันจะมีความรู้สึกขน
เหมือนน้ำฝนเย็น
ขนลุก
ขนลุก อ่า
อ่าได้ปรับผมหัว ความซึ่งมีใครต้องการไหมครับ
ๆน่าค่ะ
เป็นไง
สุดยอด
แค่เล่าก็กลัวแล้ว
ต้องมาเห็นมันทำพิธีอะ ได้
ทำพิธีช่วงไหนนะคะ
ไม่ว่าวันตอนที่มาทำพิธีอัญเชิญท่านเข้าสู่แล้วก็ทำพิธีเบิกเนตรเนี่ย
อ๋อ
หลวงพ่อมาทำก็ คนที่เขามาทำให้จาก นนทบุรี ผมพาขึ้นมาแล้วผมยังบอกว่าโอ้โห เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
พิธีใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเหลือเชื่อจากที่เราที่เราสัมผัสได้แล้วก็ที่เราเห็นน่ะเราไม่เคยเจออะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าวันนั้นก็จะมีหลวงพ่อมีผมแล้วก็คนที่เขาเป็นสื่อแล้วก็พรรคพวกเขาตามมาอีกสองคนทั้งหมดห้าคน มาทำกันก็เอาอ่างขึ้นมาเอาองค์นาคีนาคาขึ้นมาแล้วก็มีเครื่องบูชานะแล้วก็หลวงพ่อก็ทำเขาก็ทำพิธีของเขาไป เออ
หนึ่งสองสามสามตัว
คือ เนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็มาหา
เหมือนน้องนี่แหละตัวผอมๆผมยาวๆพอเข้าพอองค์เข้าเนี่ย
เจาะ เราเจาะ มันเจาะแล้วก็มันวางตัวนี้ไงเสร็จแล้ววางตัวนี้
ต้องประคองกันเนี่ย
ตัวที่
ประคองก็ไปตรงนู้นแหละแล้วก็พูดภาษาอะไรไม่รู้
ครึ่งชั่วโมง
เราฟังไม่รู้เรื่องหรอก
ครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ให้หลวงพ่อทำพิธีเบิกเนตรเขาก็อัญเชิญ องค์นาคีนาคาเข้ามา ธูปร้อยแปดดอก
อืมเป็นร่างทรงอะเนาะ
อ่าพอพอธูปเนี่ย ผมนะหากระบอกไม้ไผ่แล้วแก้วนะไว้ตรงกลางนะแล้วก็ปัก ที่ธูปเนี่ยเป็นอย่างนี้จริง
เอ๊ะนั่นใครเดิน
เขาเดินเข้าไปเมื่อกี้นี้
เขาเข้าไปเอาขี้ข้างคาว
ที่เมื่อกี้ไงที่นั่งภาษา
อืม เอามาทำอะไรเนี่ย
เอาไปทำปุ๋ย
อ๋อ
ปุ๋ยดีนะ
มัน มันเป็นดอกบัวจริงๆนะร้อยแปดดอกเนี่ยรวมกันเป็นอย่างนี้จริงผมไม่กล้าถ่ายรูปไว้
อืม ขี้ธูป
ที่ธูปร้อยแปดดอกที่ทำพิธีเบิกเนตร แล้วมันมีมีมีหงอนขึ้นด้วยนะ
อืม
ห้าคนนะที่อยู่ตรงนั้นนะ ผมก็อยู่ตรงนั้นอ้าวขึ้นมา
แสดงว่าที่นี่เหมือนไปไปเมืองบาดาลได้เหรอ ถ้าอย่างนั้น
ก็ก็ก็เหมือนว่า องค์นาคีนาคาที่อยู่ที่เนี่ยที่ผมว่านะก็คือถ้าถ้าถ้าคำคำชะโนดเป็นพระเจ้าแผ่นดินทางนี้ก็เป็นพระโอรสพระธิดา
อ๋อ
เขาส่งมาดูแล
อ๋อ
แสดงว่าก็มีประตูไปเมืองบาดาลได้
อ่า น่าจะได้เขาสื่อสารถึงกัน
ครับ ใช่ครับ
เพราะคนนั้นอ่ะ เขาก็จะสัมผัสได้ แล้วก็เขาก็บอกว่าเยอะทรัพย์สมบัติอะแต่ว่าเขาจะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่คนมีโชคลาภ
อ๋อในนี้มีสมบัติเยอะ
ก็คือก็ไม่รู้ว่ามีสมบัติแต่เขาพูดอย่างเงี้ยถ้า คือเขาพูดอยู่อย่างหนึ่งว่า
มันมีปากถ้ำ
ต้องขอกับตายายตายายที่เฝ้า
คนเข้าไปเอา
อยู่ตรงไหนเนี่ย
มันก็มีอยู่ข้างในแต่ว่าเป็นศาลตาฤาษีแต่ว่าศาลตายายเราจะอยู่ที่หน้าปากถ้ำเนี่ยครับ
อืมขอโชคขอลาภนะ
แต่แต่ว่าถ้าโชคลาภเนี่ย ไอ้เรื่องถูกหวยเนี่ยไม่เคยแต่ว่าเรื่องงาน เรื่องงานเรื่องเรียน มีคนมาอย่างจิตอาสามาเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังแล้วเขาก็มาจุดธูปบอกก็ช่วงก่อนนะก็มีคนมาแก้บนเรื่อยๆเขาก็บอกแล้วเขาก็ซื้อของไปให้เด็กอ้าวผมถามมาทำไมมาแก้บนหลวงพ่อมาไหว้หลวงพ่อก็คือการขอเราเราไม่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 ได้มีพวกหัวหมูพวกอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นบายสีเป็นดอกไม้เป็น
ค่ะ
อะไรพวกเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้มีเป็นแบบ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นอะที่ชาวบ้านเขาถวายก็จะเป็นผลไม้อะมะพร้าวอ่อนสับปะรดมะพร้าวเยอะๆไอ้ผลไม้หลากหลายชนิดอะ
อืมอืม
ใส่ถาดขึ้นมาแล้วก็ตั้งก็ทิ้งไว้เลยเดี๋ยวหลวงพ่อก็ คนก็ขึ้นมาขอ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เนี่ยคนที่มีลูกยากอ่ะ
อือหือก็มาขอลูก
ขอลูกได้ทุกคน
ได้ทุกคนเลยเหรอ
ได้ทุกคนจริงๆคนยังไม่มีแฟนนี่ไม่แน่ใจ
คนที่ยังไม่มีแฟนเหรอครับ <laughs>
ก็ลูกผมก็ได้จากที่เนี่ย
ได้ลูกลูกได้หลานน่ะเหรอ
ได้ลูกได้ลูกลูกผมมา
อ๋อ
ได้จากที่นี่แหละ
อ๋อก็ดีเนาะ
อืม
ได้ลูกหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหแต่ว่ายาก
ว่ายากหรือเลี้ยงยาก
ว่ายากแต่เลี้ยงไม่ยากหรอกครับ สอนไม่ได้ครับ
เอาเด็กบางคนขอมาเจ็บไข้ได้ป่วยนะ
ไม่มีหรอกครับ เรื่องสุขภาพนี่ไม่ต้องกลัวว่าแข็งแรง แต่สอนไม่ได้ สอนไม่ได้ แต่ก็ไม่ดื้อนะ
สวยมากเลยอ่ะ
ไม่ดื้อหรอก
อ๋อตรงไหนก็ตายอ่ะ
เนี่ยครับข้างหน้า เดี๋ยวให้อาจารย์แบงค์บอกดูยอดเอง วันนั้นมาพาดูสิ่งมหัศจรรย์
เป็นพญานาคนะครับรูปปั้นพญานาค
ยอดยอดเจดีย์ก็มีเรื่องมหัศจรรย์ครับ
ดูชมจากของข้างหน้า นี่นะ
ยอดเจดีย์
อันนี้เห็นกระตาเลยครับ
ยอดเจดีย์ไหน
คืออะไรสิ่ง
เนี่ยครับ
นี่ใช่ไหม
มหัศจรรย์
เจดีย์จำลองชเวดากอง
ที่ไหน
อืม
เนี่ยครับ
นี่เหรออ๋อ ทำไมหนูมองอ๋อไม่ได้สังเกตเลยจริงๆ
อ้าว อะไร
มองแต่ลงบันไดอย่างเดียวเลย เห็นบันไดเป็นรูปพญานาค อ๋อนี่เหรอ
ต้องดูยอดแก้วมันจะเห็นเป็นสีสีแต่ว่า มันต้องดูแสงอาทิตย์ด้วย เนี่ยตรงนี้ก็พอเห็น
ตรงยอด
ชเวดากอง
เนี่ยถ้ามองบาง
พอมันพอเราขยับนิดนึงมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีแดง
บางมุมจะเป็นสีแดง
ใช่
อ๋อตรงยอดใช่ไหม
สีเหลือง
ไหน
ใช่ครับ
อ่า
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ลูกแก้วบนยอด
ยอดเลย
ยอดตรงลูกแก้วครับ
มีสีเขียว สีแดง
ผมเห็นเป็นสีแดงแวบ
มันจะเป็นสี
แล้วก็ขยับมาเป็นสีฟ้า สีขาว สีทอง
ๆอ่าอ่าสีแดง
มอง
อืมสีแดงสีแดง
นั่นแหละครับ
แดง
ว่า
ดูไปดูมา
<laughs>
ตกบันได
โดนนะเนี่ย
อ่าสีฟ้า
สีเขียว
สีขาว
เห็นทุกมุมเห็นทุกมุมแหละแต่ละแต่ละ
แดงแดงแป๊ดเลยก็มีนะ
ใช่ครับแดงแป๊ดก็มี
ตรงนี้
สีฟ้าก็มี
ก็เห็นนะ ผมเห็นแค่จุดเดียวนะไม่ได้เห็นเป็นลูกๆนะ
ตรงยอดนะฮะตรงยอด
เห็นแค่จุดเดียว
อ่า อ่าพระธาตุชเวดากอง
อ๋ออันนี้
จำลองนะครับ
ก็ไม่รู้หรอก
อืม
อยู่ข้างบนนู่นนะ
เขาเป็นอากาศนั่นแหละ
อืม
เป็นลูกแก้ว
ผมมองเข้าไปแล้วเขาเห็นไงผมก็ถามผมว่าอ้าวอาจารย์ทำไม ลูกแก้วน่ะมีสีไม่เหมือนกันนะผมก็ถามว่ามันเป็นไงผมก็บอกว่าดูตรงนั้นมาผมก็เลย รู้ว่าอ๋อ มันอยู่ที่ ไอ้คนคนไอ้ลูกแก้วนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่า พอมันองศาที่สะท้อนกับ
ตอนแรกหนูนึกว่าพญานาคก็มีลูกแก้วนะ
องศาที่เรามอง
อืม
ไหน
อืม นี่ไง
เดิน
ฟ้าทลายโจร
ไหน
เนี่ยใช่หมดเลย
อ๋อที่มีเล็กๆเนี่ยเอ้ย
นี่แหละนี่
อ๋อนี่เนาะ ใบแหลมๆนะ
คมคม
แต่ว่าผมไม่มาผมไม่ได้มา โอ้ ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเที่ยง
เดินยากนะ
มองจากข้างล่างมาจะไม่เห็น เพราะว่าที่ที่ที่เห็นอยู่ข้างนี้ไง
ไฟไหม้เหรอ ไฟไหม้
ต้นไม้ต้นเนี้ย ต้นเนี้ยเราจะมองเห็น ต้นไม้ต้นนี้แต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ยเราจะเห็นต้นไอ้นี่ ไอ้จำปาเนี่ยมันจะเห็นดอกสีขาวทั้งดอกเลยทั้งต้นเลยไม่มีใบ แต่ตอนเนี้ย มันเห็นมีใบเพราะฝนมันตกใบมันแตก เมื่อก่อนอะถ้าเรามองจากโรงเรียนแล้วเราก็จุดสังเกตก็คือต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้ก็คือลานจอดรถ แล้วก็จะมีไอ้ไอ้ต้นแบบเนี้ย มันอยู่ข้างบนนั่นแหละที่มันไม่มีใบอะต้นอะไรไม่รู้น่ะมองเห็นจากข้างล่าง ถ้าใกล้หน้าถ้ำก็จะเป็นไอ้ ไอ้ดอกลีลาวดีดอกเนี้ยสีขาวอะ
อืม
อันนี้ไฟไหม้เหรอคะ
ใช่ครับ
ที่ชาวบ้านเผาไง
หลังโรงเรียนไงป้า
ฮะ
หลังโรงเรียนเนี่ย
เนี่ยนะ
เผาหลังโรงเรียนอ่ะ
ไม่เป็นไรแจ้งความแล้ว
ผมแจ้งความไปแล้วนี่เขาหยุดแล้วเขาไม่ไปทำเขาไม่กล้าเข้าขึ้นไปทำแล้ว
อืม
ก็คือที่เราที่ผมแจ้งความก็คือหนึ่งกลัวมันจะลามเข้าโรงเรียนไงผมก็ต้องแจ้งไว้ว่าถ้ามันลามเข้าโรงเรียนแล้วข้าวของเสียหายเขาต้องรับผิดชอบ
โอ้ อืม
อืม
เพราะเราอยู่ที่โรงเรียน แล้วมันมีความผิดด้วยเนี่ยป่าไม้เขาจะปรับ
อืม
เขาจะปรับ
<laughs> หลายไร่อยู่นะเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ไม่รู้เขา
หลายไร่ครับ
เนี่ยมันเนี่ยครั้งเนี่ยครั้งที่สอง
เป็น
นี่มันอืม
เมื่อสี่ห้าปีนะมันยิมมาแล้วครั้งหนึ่ง อันนั้นก็ไอคนนั้นก็โดนจับไปแล้วโดนปรับไปแล้ว ก็คือฟันหน้าฤดูเนี้ยเขาจะเริ่มฟันไล่ ฟันไล่แล้วก็เผา แล้วทีนี้เขาไม่กัน บางคนมักง่ายไม่กันไงก็คือไอ้ที่มันติดป่าก็ปล่อยมันไปไอ้ที่มันจะเข้ามาทางบ้านตัวเองทางคนอื่นก็
ปล่อยเลย
กันไว้ไง
อืม วันนี้ก็หนึ่งศูนย์เก้าเลยนะอืม
เอาเลยครับ
อืม
เอาเลยครับ
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม
โอ้โอ้ถ่ายรูปสิตรงนี้มามามาภาพถ่ายกับป้าหน่อย
ถ่ายกับป้ายถ่ายกับป้าย
ถ้ำองจุนะครับถ้ำองจุ
มามา
อ๋อรู้แล้วที่มาของชื่อถ้
เราก็ว่าเอ๊ะทำไมชื่อถ้ำองค์
คือถ้ำตำบล
มามาถ่ายรูปกันเร็วน้ำไม่เคยเต็มเต็มตุ่ม
เพราะว่าเพราะว่า
โอ่งจุโอ่งจุ
นี่เอง เขาเรียกถ้ำองค์จุ อ่ะ มาเข้าเร็ว
เอาแบงค์ ปิดปิดให้หน่อยปิดให้หน่อย
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง
แอม
ขอบคุณท่านผอ.นิคมครับที่นำพาทีมคณะเดินทางจากวิทยาลัยเทคนิคศิลป์มาชมถ้ำองจุด้วยครับ ครับ
ำมา
ครับ
อืม
มาถ่ายรูปด้วยกันนี่เนาะ
ก็ หวังว่าทุกคนคงอิ่มบุญไปกับพวกเรานะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
ครับสาธุครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอาพูดอะไรหน่อยดิ
ได้